ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องอีสานแซ่บเวอร์นะครับผม โดยเสี่ยมลฟาร์มนะครับ มื้อนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการ ก้าวสู่หน้าฝนของปีนี้นะครับ ซึ่ง เท่าที่เราพบมาตอนนี้ก็เริ่มจะเข้ามาแล้วก็คือโรคงัวนะครับ ลัมปีสกิน ที่เราประสบกันปีที่แล้วนะครับ ปีนี้มาอีกเทื่อ น่าจะ บ่แพ้ปีที่แล้วเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีคอกที่ แสดงอาการนะครับ ก็ และโรคอีกโรคหนึ่งนะครับ ปีนี้มาพร้อมกันก็คือโรค ขาแข็งไข้ขาแข็งนะครับ หรือโรคเขาเรียกว่าโรค3มื้อเนาะ มื้อแรกมันจะมีอาการ มีน้ำมูกไข้นะครับ มื้อที่2จะมีอาการขาแข็งขาเกร็งนะครับ ถึงบางตัวอาจจะถึงกับชักกระตุกนะครับ นอนกระตุกถ้าเอาบ่ทันก็คือจะเฮ็ดให้งัวช็อกแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ ส่วนมื้อที่3อาการจะเริ่มดีขึ้น จะมีการประคองตัวเริ่มมีการย่างการกินนะครับ ถ้าเว้นระยะ ถ้าเราประคองได้3มื้อนี้นะครับงัวเราก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ส่วน มื้อนี้จะมาเว้าถึงโรคลัมปีสกินนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราประสบปัญหาก็คือ เอาบ่ทันนะครับ พี่น้องบางคนมีการสูญเสียนะครับ เพราะว่าเป็นปี นานแล้วที่บ่ได้พ้อนะครับ ปีที่แล้วมันมาโดยที่เราบ่ได้ตั้งตัวนะครับ ส่วนปีนี้เรามีเวลาตั้งตัวก็ มื้อนี้จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ที่ปีที่แล้วเราใช้กันนะครับ ซึ่งได้ผลดี นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นสารไล่ แมลงวันนะครับ สารไล่สารฆ่าแมลงวัน ตัวนี้เราจะใส่เป็นหัวเชื้อนะครับ ไปผสมน้ำฉีดรอบคอกนะครับ แล้วก็ฉีดใส่ตัวงัวนำก็ได้ ฉีดใส่นำฮางงัวนะครับ ตัวนี้เป็นสารธรรมชาตินะครับบ่มีอันตรายกับงัวนะครับ แต่จะ ทำปฏิกิริยากับแมลงวันยุงนะครับ พวกแมงกัดเลือดแมงดูดเลือดทั้งหลายนะครับ ตัวที่1นะครับ ส่วนตัวที่2ครับ ตัวนี้เป็น สาร เขาเรียกว่า กำจัด ทำความสะอาดพื้นคอกนะครับเราจะใส่เป็นหัวเชื้อไปผสมกับน้ำนะครับ ฉีดพ่นตามพื้นคอกจะเฮ็ดให้คอกเรา บ่มีการเกิดของแมลงวันนะครับ เพราะว่าแมลงวันมันจะเกิดจาก ที่แมงวันไป วางไข่ใส่ใน มูลงัวของเรานะครับ บางคอก มีน้ำชื้นแฉะตัวนั้นจะเป็นพาหะที่เฮ็ดให้แมงวันเกิดหลายที่สุดนะครับ ตัวนี้เราไปพ่นพื้นคอกนะครับ แล้วก็มันจะตัดวงจรการเกิดของแมลงวันนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ตัวนี้เป็นไบโอไคโตซานนะครับ ซึ่งขวดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ขวดละ 1 ลิตรนะครับ ตัวนี้จะ มีประโยชน์กับการ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้งัวของเรานะครับ ไปผสมน้ำเป็นหัวเชื้อนะครับ ผสมน้ำให้งัวเรา กิน ปกติเลยนะครับ จากกินน้ำปกติตัวนี้เราเอาไปผสมนะครับ มันจะเฮ็ดให้ปรับสมดุลในร่างกายของงัวเรานะครับ ส่วน <coughs> คุณสมบัติหรือว่า ส่วนประกอบก็อยู่ข้างขวดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่ง นะครับ พวกนี้นะครับก็ ถือว่าเป็น สาร ที่เราใส่ป้องกันนะครับบ่ได้ใส่คำว่ายานะครับ เพราะว่าตัวนี้พวกนี้จะเป็นสาร สกัดจากธรรมชาตินะครับ ยกเว้นตัวนี้จะเป็นสารเคมีนะครับ ซึ่งจะหลีกเลี่ยงการโดนโตงัวนะครับ จะเฮ็ดให้งัวแพ้นะครับ ส่วนพวกนี้ตัวนี้เราฉีดใส่โตงัวได้เลย <coughs> ผู้ใดมีปัญหาแมงวันตอมงัวนะครับ งัวน้อยออกมาใหม่ๆแมงวันตอม ตัวนี้ใส่ได้นะครับ ผสมน้ำฉีดใส่โตงัวผิวๆใส่โตงัวจะเฮ็ดให้แมงวันบ่ตอมงัวเรานะครับ แล้วก็บ่เป็นอันตรายกับแม่เพิ่นเวลาเพิ่นเลียลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ฟาร์มเราใส่ประจำนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นกลุ่มยาของการรักษานะครับ อันนี้บ่ได้ เป็นแค่โรคลัมปีสกินนะครับ ลัมปีสกินก็คือมันจะถ้าแผลแตกแล้ว มันจะเฮ็ดให้แมลงวันตอมนะครับเฮ็ดให้แผลเปื่อยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น ตัวที่จะมาซอยนะครับ ซึ่งควรมีติดฟาร์มไว้ทุกฟาร์มนะครับก็ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาม่วงยาแหล่นะครับ จะเฮ็ดให้แผลแห้งเร็วนะครับ ถ้าแมลงวันตอมมีเกิดหนอนเกิดหยังเราก็จะใส่เป็นออกกาซันหรือว่าแผลสดแผลเปื่อยกันหนอนนะครับ ใส่เป็นคอปเปอร์นะครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อยครับ สามารถทุกฟาร์มสามารถมีติดฟาร์มไว้นะครับ ตัวนี้อายุของยานี่ก็ อยู่ได้นานครับ รับรองว่าบ่เบิดอายุก่อนใส่เบิดกันแล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็นยาถ่ายพยาธิแบบเก่านะครับ แบบน้ำนะครับ ที่เคยเอาให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของพยาธิผิวหนังนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในการ แมลงดูดเลือดแมลงยุงกัดงัวกัดหยังเฮาตัวนี้มันจะช่วยได้อยู่ครับช่วยได้อยู่ มันจะฆ่าพวกนั้นจะบ่กล้าตอมนะครับบ่กล้าดูดเลือดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อยากฝากนะครับว่าในการเฮ็ดฟาร์ม เฮา ต้องศึกษานะครับ วิธีการใดที่มันสามารถป้องกันได้ วิธีการใดที่ผู้ใดแนะนำมาเฮาสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในฟาร์มเฮาได้ก็ ให้เอามาประยุกต์ใช้นะครับบ่แม่นว่า รู้อยู่แต่บ่เฮ็ดถ้ามันเกิดการสูญเสียขึ้นมา มันบ่คุ้มนะครับ กับการที่เฮา เชื่อผู้อื่นแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดมานะครับ จากประสบการณ์เพิ่นหรือว่าประสบการณ์เฮาปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เปิดใจแล้วก็เฮ็ด ถ้าผู้ใดมีปัญหานะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาผมได้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ เสี่ยมลฟาร์ม ช่องอีสานแซ่บเวอร์นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมาได้ไปได้นะครับ เฮาเอาให้อยู่นะครับ ถ้าเฮาผ่านไปได้แล้ว เฮาจะมีประสบการณ์ขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สูญเสียก็ขอแสดงความเสียใจนำ สำหรับผู้ที่ยังบ่เกิดก็หาวิธีการป้องกันแก้ไขนะครับ ไปตามอาการนะครับ ทุกปัญหามีทางออกนะครับ ถ้าคิดหยังบ่ออก คิดหยังบ่พ้อ ติดต่อเข้ามาปรึกษาเสี่ยมลฟาร์ม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ